สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Longines HydroConquest ยี่สิบสอง Commonwealth Games กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากการที่แบรนด์ Longines เนี่ยเขาไปเป็น Official Timekeeper ของกีฬา Commonwealth Games ในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งพอพูดชื่อนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะ หรือถ้าเกิดจะให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็จะเรียกกันว่าเป็นกีฬาเครือจักรภพนะครับ ซึ่งถ้าเกิดแปลแล้วนะบางทีหนักกว่าเดิมอีกนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาเลยนะครับ ซึ่งต้องเล่าอย่างนี้นะว่าเครือจักรภพเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มประเทศนะที่ครอบคลุมจำนวนประเทศเนี่ยถึงหนึ่งในสามของโลกเลยนะครับ ก็คือจะประกอบด้วยหลายประเทศมากๆนะ โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษในอดีตมาก่อนนะครับ แต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้คุยกันเรื่องการปกครองนะครับ การแบบเป็นอาณานิคมเขตใครเขตมันอะไรแบบนี้แล้วนะครับ มันก็เหมือนเป็นกลุ่มประเทศสมาชิกที่อ่ะมารวมกลุ่มกันไว้นะครับ เพื่อผลประโยชน์ทางการทูตทางการค้า หรือว่าทางการกีฬาอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ซึ่งกีฬา Commonwealth Games เนี่ยก็จะจัดขึ้นทุกๆสี่ปีนะ โดยที่ปีนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดที่เมืองเบอร์มิงแฮมของประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมนะครับ ใครที่ได้ไปเที่ยวอังกฤษเนี่ยก็ลองไปแวะชมกีฬาอะไรแบบนี้ดูได้นะครับ โดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวโลโก้ของงานนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยโลโก้งานมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็มีการไล่เฉดเนี่ยจากเหลืองไปฟ้าไปเขียวนะครับ ซึ่งเขาก็เอาเฉดพวกนั้นเนี่ยมาดีไซน์อยู่บนหน้าปัดของเรือนนี้นั่นเองนะ มันก็เลยทำให้เรือนนี้เป็นหนึ่งในนาฬิกาตระกูล Hydro Conquest ที่ผมว่าสีสันเนี่ยมีความเด่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ขอบ bezel ของเขาเนี่ยมันก็จะมีการไล่เฉดที่แบบผมว่ามันเก๋มากๆเลยนะ คือหาดูได้ยากมากอะ่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลามีการไล่เฉดนะครับ เขาจะมีการแยกแบบเฉดชัดเจนอะ่ะ อย่างเช่นตัว marker แต่ละอันนะครับ อ่ะก็เอาไปสีหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยๆไล่มา อย่างเหมือนนาฬิกาแพงๆหลายๆแบรนด์นะครับ เวลามีไล่เฉดของเพชรน่ะเขาก็ใช้เพชรเม็ดหนึ่งเนี่ยแทนหนึ่งสีนะครับ แล้วก็เรียงมานะครับ แต่อันเนี้ยสังเกตดูนะครับว่ามันจะเป็นการไล่เฉดจริงๆอ่ะบนแบบตัวขอบไปเรื่อยๆนะครับ คือมันแบบเริ่มจากฟ้านะครับ แล้วก็ไล่ไปแบบติดเขียวๆนะครับ มาเหลืองนะครับ กลับมาฟ้าอีกนะครับ กลับมาเขียวนิดนึงนะครับ แบบเป็น turquoise นะ แล้วก็กลับไปเป็นฟ้าอีกแบบนี้ คือมันมีความ gradient ของสี fade ของสีเข้าหากันด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นเฉดที่แบบเจ๋งมากอะ่ะ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะ อันนี้คือสวยงามมากจริงๆนะครับ คือแค่นึกภาพตอนที่เขาผลิตเนี่ย ผมว่าแบบแค่นึกก็ปวดหัวแล้วนะครับ ว่าแบบมันจะผลิตยากขนาดไหนนะ ในการไล่เฉดไปแบบนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะ ตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีขีด marker รอบๆเนี่ยนะครับที่แบบมีการไล่เฉดมาด้วยนะ มันจะวิ่งมาตามขอบ bezel ด้านนอกเลยนะครับ ก็คือเริ่มจากฟ้าก่อน ไปเขียวนิดๆนะครับ ไปเหลืองกลับมา turquoise แล้วก็กลับมาฟ้าแบบนี้นะครับ ตรงขอบด้านนอกเนี่ย ตรงที่มันอยู่ระหว่าง marker ทุกๆห้านาทีนะครับ มันก็จะเป็นเส้นๆที่แบบเนียนตามากๆเลยนะครับ ถือว่าสวยงามแล้วก็เท่มากๆนะ จริงๆเป็นการเล่นสีสันที่ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นได้เยอะเลยนะครับ ส่วนหน้าปัดด้านในเนี่ยก็จะมีตัวเลขนะครับเป็น สิบสอง หกเก้า อันนี้เป็นจุดเด่นของรุ่น Hydro Conquest อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวเลขอ่านค่าได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัว lume เนี่ยเป็น Super Luminova ด้วยนะครับ สว่างมากนะ เวลาเข้าที่มืดทีนึงเนี่ยวาบขึ้นมาค่อนข้างจะแบบโอเคเลยนะครับ แล้วก็สเปคการกันน้ำของเรือนี้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อย เมตรนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำจริงจังได้นะ จะใส่ไป scuba diving หรือว่าจะไป snorkeling อะไรแบบนี้ผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลงน้ำได้สบายมาก ส่วนเรื่องกระจกเนี่ย Hydro Conquest เป็นหนึ่งในเรือนที่ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ตัดแสงได้ดีมากนะครับ ดูเคลียร์นะครับ แล้วก็เวลามองหลายๆมุมนะครับ แทบจะมองไม่เจอกระจกเลยอะเห็นหน้าปัดโล่งๆเลยนะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามีการเคลือบสาร Anti Reflect Coating เนี่ยมาทั้งสองด้านของกระจกเลย ทำให้มันก็ตัดแสงได้ดีมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยใช้มานะ โดยที่ตัวกระจกเนี่ยเป็น sapphire crystal นะครับที่ไม่ได้โดมอะไรนะครับ คือผิวก็แบบเรียบๆเลยนะ แล้วก็มีความเรียบเนียนไปกับตัวขอบ bezel แบบนี้นะครับ ขอบ bezel จะสังเกตเห็นว่าจะมีความ slope ลงมานิดนึงด้วยนะครับ ไม่ได้แบบเรียบตรงๆเป็นระนาบนะครับ ซึ่งตัวขอบ bezel เนี่ยก็เป็นเซรามิกสีดำแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวสีสันต่างๆนานาเนี่ยที่มันเป็นสีๆเนี่ยมันก็โดดเด่นแล้วก็ป๊อปออกมาได้ดูสวยงามดี ส่วนตัวเครื่องนะครับก็เป็น แอล แปดแปดแปด นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะโด่งดังแล้วล่ะของทาง Longines นะ แล้วก็สำรองพลังงานได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown นะ สามารถคลายออกมาก่อนนะ แล้วก็หมุนขึ้นลานได้เลย เวลาขึ้นลานเนี่ย smooth มากๆนะครับ ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งวันที่ได้นะครับ หมุนลงนะครับ ตัวช่องวันที่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ การใช้งานก็มีแค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ เม็ดมะยมใช้งานได้ง่ายดีนะครับ จับได้สะดวกดีนะ เพราะว่าตัวหยักๆเนี่ยมันก็มีสันเหลี่ยมที่หยิบจับได้ง่ายนะครับ ใช้งานเสร็จก็หมุนกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัว crown guard เนี่ยก็ทำมาค่อนข้างจะแบบแหลมๆคมๆหน่อยนะครับ เป็นทรงที่ผมว่าโอเคนะ มันก็ใช้งาน protect ตัว crown ได้จริงนะครับ เหลี่ยมมุมอะไรแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ส่วนขอบ bezel เนี่ยหมุนได้ smooth เลยนะครับ ผมว่าน้ำหนักกำลังดีนะ feeling มีความแน่นหนาดีมากเลยนะครับ มาดูอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าเป็นจุดเด่นมากๆของเรือนนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพวัสดุตัวเรือนนะครับ ตัวเคสเนี่ยวัสดุต้องเรียกว่าดีแบบดีมากๆเลยนะครับ ผมสามารถพูดได้เลยนะว่านี่คือหนึ่งในรุ่นที่ทำให้หลายๆคนน่ะเข้าใจได้เลยอะว่าคุณภาพของนาฬิกาที่แบบวัสดุเป็นแบบ top top อะมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองดูใกล้ๆนะ ผิวมันจะมีความละเอียดเรียบเนียนมากๆอ่ะ มันจะเป็นการขัดด้านที่แบบเราจะไม่ได้เห็นเส้นแบบเป็นริ้วๆชัดนะครับ แต่ว่ามันจะมี texture ที่แบบกระจายกระจายนะครับ เหลี่ยมมุมเวลาผมจับๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเอานิ้วแบบลูบดูตามสันน่ะ มันจะแบบคมดูดีมากอะนะครับ และยิ่งด้านหลังอย่างนี้นะ คือแบบคมกริบขัดมาดีสุดๆไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าคุณภาพการผลิตแบบนี้มันจะอยู่บนนาฬิการาคาหลักเป็นแสนๆได้เลยนะ อันนี้ถือว่า ทำออกมาได้ดีสุดๆนะครับ คือ HydroConquest เนี่ยใครที่ยังไม่เคยจับนะ ผมว่าไปจับครั้งแรกเนี่ยจะตกใจเล็กน้อยนะครับ ว่าแบบเฮ้ยมันแบบอยู่ในนาฬิการาคาหลักหมื่นจริงใช่ไหมนะครับ มันแบบดูดีมากๆเลย ส่วนขนาดตัวเรือนนะครับ ตามสเปคเนี่ยรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็น สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ วัดออกมาเนี่ยได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลจริงๆนะครับ ก็ตามตัวเลขเลย ความหนาอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ส่วน lug to lug เนี่ยผมลองวัดจากตัวขาก่อนนะครับ ออกมาประมาณ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ แต่สังเกตดูนะว่าตัวเนี้ย end link อ่ะมันมีการแบบขยับเข้าไปด้านใน lug นิดนึงนะครับ ไม่ได้อยู่เลยตัว lug มา แต่แบบอยู่แบบลึกเข้าไปอีกอ่ะทำให้การสวมใส่เรือนนี้มันใส่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับ ก็จับจับดูเนี่ยถ่วงประมาณนึงนะครับ ก็จะเป็นตามภาษานาฬิกาดำน้ำสามร้อยเมตรนะ สายเหล็กตันๆด้วยนะครับ ออกมาเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม ซึ่งถือว่าโอเคนะ ใส่ใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ ส่วนฝาหลังก็จะมีโลโก้ของ Commonwealth Games ในปีนี้อยู่นะครับ ก็เป็นเบอร์มิงแฮม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นเมืองที่เอาไว้จัดงานในปีนี้นั่นเองนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีเขียนตัวเลขไว้นะครับว่าเป็น หนึ่ง out of สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เรือนนี้ผลิตมาแค่ สองพันยี่สิบสอง เรือนเท่านั้นนะ ก็ตามปีที่จัดงานเลยนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเหมือนกันนะ จริงๆต้องบอกว่า HydroConquest เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ผมชอบรุ่นที่แบบเป็นสายยางมากๆนะครับ คือสายยางเขาแบบดีมากจริงๆอ่ะ มีความโค้งนะครับ มีความรัดข้อมือได้ดีสุดๆนะครับ แต่สายเหล็กของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่าวัสดุเนี่ยความคมนี่ก็คือแบบพอๆกับตัวเรือนเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ข้อกลางเป็นขัดเงาแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะมีดีไซน์หนึ่งที่ให้ดูเมื่อกี้ไปอ่ะ มันแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆของเรือนนี้นะครับ ก็คือ end link เนี่ยมันจะขยับเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยกับตัว end link นะ มันจะมีข้อกลางตรงนี้เป็นข้อเล็กๆนะครับ สีเงาๆแบบนี้ เป็นตัวที่เชื่อมระหว่างสายกับ end link ทำให้มันสามารถขยับได้แบบค่อนข้างจะอิสระมากๆนะครับ คือนาฬิกาหลายๆเรือนนะที่ end link เนี่ยมันยื่นออกมานะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยไปเกาะตรงๆเลยอ่ะบางทีอ่ะตัวข้อกลางอ่ะมันจะยื่นออกมาจากตัวเรือนมากเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กอ่ะเวลาใส่ปั๊บอ่ะมันอาจจะดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ แต่เรือนนี้นะด้วยดีไซน์ end link แบบนี้นะครับ สมมุติว่าคนข้อมือเล็กใส่เนี่ย end link ตรงเนี้ยมันก็จะแบบหักลงมาได้ตรงๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะว่าสายเนี่ยยื่นลงมาใต้ end link อีกนะครับ ไม่ได้มีการยื่นออกมาก่อนแบบนี้นะ เหมือนนาฬิกาทั่วไปนะครับ มันจะแบบหักลงมาดื้อๆเลยอ่ะ ซึ่งจะใส่ได้ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่นะครับ ไอ้ตัวข้อกลางเนี่ยมันก็จะมีการยื่นออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สายเนี่ยจะตีโค้งกับข้อมือก่อน แล้วก็โค้งรัดกับข้อมืออีกทีนึงแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ทำออกมาให้แบบมันเหมาะกับทุกข้อมือจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ อันนี้ต้องชมเลย ส่วนตัว buckle บานพับนะครับ ก็ทำออกมาแน่นหนานะ มีความหนานะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้มีตัวที่เอาไว้ขยายเพื่อดำน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าขยายได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งมันแบบสามารถขยายได้แบบไกลขนาดนี้เลยนะ ประมาณว่าเพิ่มความยาวของสายได้ประมาณเซนครึ่งอะนะครับ ก็สำหรับคนที่จะเอาไปใส่กับ wetsuit นะครับ หรือว่าจะลงดำน้ำอะไรแบบนี้ จะใส่นอกเสื้อมันก็สามารถทำได้นะครับ แต่ในการใช้งานจริงจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เวลาแบบใส่อยู่ในเมืองอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน buckle เนี่ยก็มาแบบหนาๆแน่นๆแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะ ดูแน่นหนาแข็งแรงดี อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือของผมนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะ ผมเนี่ยตัดสายออกไปทุกข้อเลยนะครับ คือเรียกว่าตัดแบบเกลี้ยงเลยอะไม่เหลือให้ตัดแล้วนะครับ แล้วก็ micro adjust เนี่ยใส่ด้านในสุดด้วยนะครับ ซึ่งพอดีเป๊ะนะครับ หมายความว่าขนาดข้อมือที่ใส่ได้นะครับ เล็กที่สุดเลยนะ คือ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ต่ำกว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยจะใส่สายเหล็กไม่ได้แล้วนะ อาจจะต้องเลือกแบบเป็นสายยางมาเปลี่ยนแทนนะครับ ซึ่งเวลาอยู่บนข้อนะก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าอย่างเงี้ยตัว end link อ่ะมันแบบลึกเข้าไปด้านในอ่ะแล้วก็ไม่ยื่นเลยนะ แล้วก็สายเนี่ยตัดลงมาตรงๆนะครับ ไม่มีช่องตรงนี้เลยนะ ให้ผมสอดนิ้วเข้าไปได้นะครับ เรื่องความแนบสนิทกับตัวข้อมือนะครับ ความกระชับความพอดีเนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่จริงๆไซส์ต้องบอกว่าไม่ได้เล็กมากนะ สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยถือว่ามีความเต็มข้อนิดนึงละนะครับ แต่ยังสวมใส่ได้ดีพอๆกับนาฬิกาไซส์ประมาณสัก สามสิบแปด สามสิบเก้า มิลเลยนะครับ ด้วยความที่แบบดีไซน์ลักมาแบบนี้นะครับ ใส่ได้ดีมากนะ โดย mood and tone ของนาฬิกาเนี่ยเวลาอยู่บนข้อนะครับ มันเหมือนเป็นการผสมผสานกันระหว่างสีสันน่ะกับความทางการนะ เพราะว่านาฬิกาเรือนเนี่ยคือมันเป็นตระกูลที่แบบสามารถใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปงานทางการได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรามองผ่านๆเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ พลิกข้อมือไปมานะ มันก็จะเหมือนนาฬิกาดำล้วนอ่ะ ซึ่งมันก็จะคุมโทนนะครับ ใส่กับสูทสีดำสูทสีน้ำเงินได้สบายๆนะ แต่ถ้าเกิดเราเอามาดูใกล้ๆนะครับ ตั้งใจมองนะครับ เพ่งที่ตัวขอบ bezel เพ่งที่ตัวสีสันดีๆเนี่ย มันก็จะเห็นสีสันแบบสนุกๆอ่ะที่ประดับตกแต่งทั่วๆไปอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็น feeling ที่แบบเออแปลกตาดีนะ มันได้ทั้งความทางการแล้วก็ความสนุกไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งยังไงคนที่จะซื้อเรือนนี้นะ ผมเชียร์ว่าเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อสายยางสีดำมาเพิ่ม แล้วก็เอามาลองใส่กับเรือนนี้ดูนะ เพราะว่าแบบมันจะเข้ากันอีกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสายยาง Longines เนี่ยเป็นอะไรที่แบบผมเชียร์มากๆเลยนะครับ เอามาสลับใส่กับสายเหล็กบ้างสายยางบ้างเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ โดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกา Sport นะ จริงๆต้องเรียกว่าเป็นนาฬิกา Sport นะ ถึงแม้จะเห็นหน้าตาสีสันมาแบบสนุกสนานแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นนาฬิกา Sport ที่มีหลายอารมณ์มากๆนะครับ จะทางการก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับ จะเอาใส่ไปลุยก็ได้นะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยสเปคจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ หรือจะใส่เป็นนาฬิกาแฟชั่นก็ยังได้นะ เพราะสีสันเนี่ยเล่นสี gradient มาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ไม่ค่อยพบเจอ Longines เนี่ยทำอะไรในแนวนี้เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็น่าเก็บน่าสะสมมากนะ แล้วก็เป็น limited ที่คนเนี่ยตามหากันเยอะด้วยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นกับสองร้อย บาทนะครับ ซึ่งนาฬิกา auto ของ Longines เนี่ยเขามีการรับประกันเป็น ห้า ปีแล้วนะ ถือว่าแบบค่อนข้างจะดีมากนะครับ คุณภาพมาตรฐานเนี่ยเทียบเท่าแบรนด์ Swiss ระดับหลายแสนได้เลยนะครับ แต่เรือนเนี่ยต้องบอกนิดนึงนะว่าเงื่อนไขการซื้อเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือน Longines ทั่วไปนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยแย่งกันเยอะมากนะ แล้วก็ตามหากันแบบจริงจังมากอะ่ะ ผมไม่รู้ว่าคิวจองตอนนี้ไปขนาดไหนแล้วนะครับ ซึ่งคนที่จะซื้อได้เนี่ยมันต้องแบบมีการสะสมยอดนะครับ ซื้อนาฬิกา Longines ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยประมาณแบบแสน up อะถึงจะมีสิทธิ์ในการจองซื้อเรือนนี้ได้นะครับ ซึ่งเท่าที่รู้มานะเข้าไทยหลัก สิบ เดือนเท่านั้นด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถไปติดต่อทางแบรนด์ Longines ได้เลยนะครับ ในเคาน์เตอร์ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามแล้วก็ติดต่อดูได้นะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ